นะครับผมวินาทีติดตั้งประตูเดี๋ยวเราไปดักรอกันตรงนี้ไปเดี๋ยวพี่เตรียมน็อตทางนี้
อันไหนไหนบุญไหนได้
เออ
นะฮะ
เออ ได้มาง่ายเนาะ
ฝั่งไหนไอ้บ้านพับอยู่ฝั่งไหนพี่บ่าว
นี่ไข่
ฝั่งนี้ป่ะ
ฝั่งนี้
เคโร
ฝั่งนี้ป่ะ
ฝั่งนี้
นี่ไงตอนนี้แหละ
ฝั่งนี้เนาะ
อ่า
โอ้สวยจังเลยยังเหรอโอ้ยังไม่เคย
ถ้าใครขี้เกียจมาผมเลี้ยงพี่บ่าวอยู่
อ่า มา FC ไม่น่าใช่
เออ โอ้ประตูบานแรก
อยาก ไปขอเขา
โอ้
น้อยถ่ายรูปข้างนอกให้หน่อย
ไว้
ฝั่งนี้มาพับฝั่งนี้บ่
เอิ
น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่าเห็นพี่
ร์ธ
เออ
ไอเอิร์ธ
เอกว่า
ทางไอ้กี้อ่ะ
พี่เอกว่าแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งฝั่งข้างหน้านู่น
เออพลิกพลิกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฝั่งนี้บอก
เออ เออ
ไหน
ไม่ใช่ที่มึงคงคงไม่ใช่กันเลย
อะไร
งั้นหมุนหมุนเนาะ
เออต้องลงล่างขึ้นบนบนลงล่างเออ
เดี๋ยวบาดมือมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องจับดี
เออระวังนะระวังนะระวังบาดมือนะ
ไหน
เดี๋ยวเลือดไหลยังออกนะ
เออไม่ไม่เอ้ยเมื่อกี้ใช่แล้วเมื่อกี้อะ
ๆเอาเมื่อกี้ใช่แล้วเหรอ
อ๋อ เออแต่เร็ว
ไอ้ยาอุ้ย
พับมาด้านนอกด้านนอกนะ ไม่ใช่ด้านในแล้ว
เออเอา
โอ้ย
เดี๋ยว
อืม
เออ
ไม่น่าเลย
ไม่น่า
ไม่เป็นไร
ไม่น่าเชื่อพี่บ่าวเลย
เลย
แก้ไขได้แก้ไขได้
ไม่ได้หย่อนลง
ไม่เราลองลองมันเข้าได้สองฝั่งหรือเปล่า
อ่า
อ๋อลองเชิงใช่ไหมลอง
เออ
อ่า
เชิง
เออ
อ่าอ่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ
เราก็อยากจะรอดตัวไป
ใช่
ลองเชิงว่าผมจะตามหรือเปล่า
อืม ได้
เตรียมน็อตก่อน
เออ
น้อยไปข้างนอก
โอ้สีชมพูเลยกัปตัน
ครับผม
กัปตันเล็กกัปตันเล็ก
ของกัปตันเล็กเหรอ
ชอบเปล่าสิชอบเปล่าทำไมทำไมถึงชอบมีความรักเหรอ
ตู้อยากออกเหรอลูก
เอ้ยตันมีความรักแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ยังยังยังอ่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ
เออ
ปึ๊บ
ครับผม
สีชมพูเลยเนาะตัดเลยเนาะ
ปึ๊บ
อืมเอาเอา
อืมปึ๊บ
เออ
มา
อ๋อท่านี้เหรอ
ทีนี้อ่ะ
ว่าแล้วกับท่านี้แหละ
เราจะมาลองข้างนอก
ผมว่าตอนตอนแรกแล้ว
ได้
ผมคิดอยู่ในใจผมอยู่
เอาอะไรลองสักหน่อย
ผมจับไว้ให้อยู่ไปเลยผมจับไว้ให้อยู่
มันประมาณห่างเยอะไหมนะ
ฮะ
ห่างเยอะเปล่านิดเดียวนะ
ไม่เยอะนะ ประมาณห้าเซนน่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ได้เลยอ่ะ นี่ปึ๊บ
อืม พอดีเลยข้างบน
เออ
ได้อะ
ขอบขอบด้านในอะโอเคอยู่ แต่ว่าด้านฝั่งนี้ไม่แน่ใจ
อ่ะ นี่นี่นี่ติดด้านนอกนี่เลย นี่แนวนี้เลย ถูกต้องใช่
เออ เออเจียวเลยยิงน็อตได้สักตัวหนึ่งก่อน
หมูตู้ออกมาเร็ว
อ่ะยิง ยิงแล้วเห็นไหม
นี่ก็ขนมที่ FC ซื้อมาครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้ เยอะแยะจังเลย FC นะ
ยิงตัวไหนครับ
โอ้
ตรงกลางกันก็ได้
ดูแล้วมีความสุขนะครับผมให้ขนมแล้วมีความสุขจังเลย
ยิงริมเลยเหรอ
อ่ะยิงยิงนี่ยิงกลางเลย
อืม
วันนี้เนาะ
ยิงกลางไว้ตัวหนึ่งเลย
เออ เอา
เปิดเปิดออกไปหน่อยครับ
เดี๋ยวนะนี่แหละ
ได้ไหม
อ่ะ ลองก่อน
เปิดเปิดออกไปอีกนิดนิดนึงครับ
นั่นน็อตดำเลยน็อตดำเออ
ครับผม
อ่ะ
โอเค
ดันอ่าโอเค
โอ้แต่เก่งจังเลย
กินเลยนะ
เอาเลยจัดไป
โอ้โหกินเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
กินอันแรกเลย
อันแรกก็บินซะแล้ว
เออ
เลยเหรอ
กินการแล้วเนี่ยเราเราน้องไอ้กัน
เอาไปไหน
ยิงไว้ตัวหนึ่งก่อนยิงตรงกลางข้างล่างตัวลบ อ่ะแอนเปล่า
ติวแน่นครับ
เอาข้างล่าง
ข้างล่างตัวหนึ่งเนาะ
โอ้
อ่าข้างล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
สุดยอดเลย
อ่าไปนี่เอา
เออเดี๋ยวเนาะ
มาดูใกล้ๆก่อนนะครับ
เออ เออเปิดเออเปิดอ่านเลยเอออ่าอ่าซาเลย
อ่าเรียบร้อยครับ
โอ้เก่งจังเลย
เดี๋ยวลองปิดดู
เอาบน
โอ้ทำยังไงนี่
ลองดูไหม
อืม
อ๋อใส่กระบวนป่ะ
พี่ วันนี้ วันนี้
เอาลอง
สักตัว
เอาให้เสร็จเลยบ่
ดูก่อนก็ได้
เออเก่งจังเลย
ติดเลย
นิดนึง
ติดอะไร
เอ๊ะไหน
ยิงบนก่อน
ดูก่อน
อยู่บนตัวหนึงเนาะ
งั้นยังไม่บากนะเนี่ยลองทั้งนั้นก็ต้องบาก
ปิดไม่เข้านะครับเมื่อกี้
อันนี้คือ
ไม่ลองลองลอง
ลองแบบไม่บากก่อน
ลอง
ถ้ามันติดเดี๋ยวเราต้องบากตรงนี้เข้าไปเนาะ
ปิดเลยปิดเลยดูมันติดตรงไหนมันนิดเดียวมึงนี่
เมื่อกี้มันติดขอบนี้นิดนึง
เราเราเรา
ลองยิงด้านบนก่อน
มาโค้งไง
ครับ
มาโค้ง
ด้านบนก่อนอ่ะ
ประตูมันโค้งแม่วงกบมันโค้ง
กินเลยไหม
อ่า
เอาเลยเลย
เอามีดมาถางออกมาถางออก
เออเลี้ยวกบกบเลี้ยวๆเลยทำอยากจะเออ
เอากบมาเลีย
เออเอาเราไปดิเดี๋ยวมันดูก่อน
เอาลองดู ได้ไหมติดไหม
เออ
โอ้โหติด
นี่ดิเอ้ย
ตรงไหน
เอ้ยนี่นี่
นี่ติดตรงนี้ที่บ่าพี่
ดูดิตรงกลางมันโค้งไง
ตรงกลางนิดเดียวมันเอ็นเข้าไป
อืม
ถ้ามีอะไรบีบ
แต่ว่าหัวบนน่ะได้อยู่
มีอะไรบีบได้เจ้าเลย
ไม่
บนล่างอ่ะใกล้เคียง
ดูมันกบเลยจะโค้งไง
เนาะ
ติดตรง
อ่า
ตอกตอกไปทางนี้บ่
กลางนิดนึง
เออตอกไปได้ปะล่ะ
ตอกนี่บ่
เออ
อีกนิดเดียว
ถ้าตอกได้ก็โอเค
หา
เดี๋ยวนะ
หาอะไรมันบีบ
ปอนปอนบีบ
มีแม่แรงบีบป่ะ
หาไม้ กีดตรง
ปอนปอนทุบเหรอ
อัดตรงนี้ซ้ายขวาออกเนาะ
เออเนาะ หาไม้พี่เอ้ยหาไม้ค้ำเราตีลงนี่
ทำซ้ายขวาแบบนี้บ่
หาไม้ตัดแล้วก็
อ๋อเออ
ดันแล้วก็ล็อก
บีบเนาะ
เหล็กเออ
แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้
ตัดไม้เลย
เมมันอ้าออกมา
ครับ มันจะได้ติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวอะตรงกลางอะ
คิดเหมือนผมเลยพี่บ่าว
เออเหรอตรง
ติดไหม
FC
ติดไม้
ล่าสุดนะครับ ก็ตรงนี้เนาะวงกบมันมันเด้งออกไปนิดนึงตรงกลางนะฮะ
อ๋อเนี่ย มันโค้งๆตรงนี้เนี่ย
เออ
แต่ด้านบนอ่ะได้อยู่
เนี่ย
ใช่
ด้านล่างก็ได้นะติดตรง
ข้างบนก็มันสนิทไงแต่แต่
เออ
นี้นิดเดียว
มันจะเห็นเป็นรู
มันโค้งไง
เดี๋ยวเราจะหาไม้นะมาดันวงกบตัวนี้เข้า
ตรงนี้นะ ตรงนี้
แล้วก็ล็อกไว้เนาะ
โอเค เดี๋ยว
ให้มันติดกับเสานะฮะ
ไปเลย
เดี๋ยวเราดูว่าแก้ไขได้หรือเปล่า
เราหาไม้มาดันวงกบไว้
ได้เลย อร่อยสิ ไม่อร่อยใส่
เพื่อที่จะให้มันเข้าไป
อะไรอร่อยไม่รู้เลยลืมไม่รู้เลยอ๋อปิดลมเลยให้ปิดลมลงอ่ะ
อืม
เอาเลยตัดก่อนตัดให้มันพี่ก่อน
จะไป จะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตัดอีกสักหน่อยเนาะ
ถ้าผมเอาแม่แรงมาผมดีดให้เลย
เออถ้าผมมามาเหมือนกันแหละ ผมจะมา
ใช่ แต่ว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา
น่าจะหนักนะลูกพี่ น่าจะหนักว่ะ
อ้าว
หนักหนัก
เดี๋ยวปักลงไปวะ
หนักเลยพี่
ในรถในรถพ่อไม่มีแม่แรงเหรอ
อ่า
หึ
ในรถพ่อมีแม่แรงไหม
มี
ตัดไม้มาสักตัวหนึ่งประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้แม่แรงดีดเข้าเลย
แล้วมันจะดีดออกหรือเปล่า
ฮะ
นี่เอาไม้ได้นี่ไม้เนี่ย
มันล็อกอะดีดเข้าไปเสร็จเรามีที่ล็อกไหม
เอาเอาตะปูอะงอตะปูดึงดึงไปเลย
นี่ไง
เนี่ยดีดเข้าไปปุ๊บเราก็เชื่อมล็อกอีกทีหนึ่ง
เออ
อืม
ถ้ามี
นี่
เชื่อม
แม่แรง
ไม้นี่
นี้เนาะ
ได้ครับ
ไม้ตัดไม้เลยตัดไม้นี่
ข้างในเหมือนมันมีเป็น
ตัดไม้มาประมาณนี้แล้วก็แม่แรงตัวหนึ่งดีดเข้าไปครับพอมันโผล่มาแล้วก็ล็อกนอกไว้เลย
เชื่อมเลาะนี่เนาะ อืมอืมอืมโอเค
เสียงอะไรก็ไม่รู้
ช่วยช่วยกัน
เสียงเออ
ออกออกความคิดโอ้ยโทษโอ้ยก้าว
ออกความคิด โดย
ตัดเลยนี่ได้ตัดเออตัดหนึ่งหนึ่งให้มัน
นี่เนาะเอาสักนิดนึง
มัน เส้นหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
เส้นเส้นเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวตอนนี้ก็ตัดไม้ก่อนนะฮะทุกท่าน
เออ
โอ้สุดยอดเลยพี่
ยัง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 
ประตูมันปิดไม่ได้นอกจากติดไม้
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
นี่ไงเลื่อยก็มี
ไม่ใช่ก็คือประตูมัน
อย่าใช้มือนะ
ปิดไม่ได้
เลื่อยวงดาวก็มี
แม่แม่กี่นาทีแล้ว
ตัดไม้ก่อนนะครับผมนะเพื่อที่จะกันไว้นะที่มัน
ไป
อ่ะถ่ายต่อเลยแม่
ถ่ายวงกบมันโค้งนะครับมันเป็นไม้เก่า
แม่ถ่ายต่อเลย ก็เมื่อกี้วางแผนกันเนาะว่าเดี๋ยวจะตัดไม้มาเตรียมไว้ค้ำตรงนี้นะทุกท่านแต่เราจะดีดนะ
ตั้งแต่ปีสองตั้งแต่ทำบ้านโน่นนะ
ดีดวงกบให้มันไปชิดกับเสา แล้วก็จะล็อกตัวนี้ใหม่
ปลาดิไหนปลา
เนี่ยตัวนี้ล็อกเข้าไปลุ้นว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า
โอ้
ซึ่งตอนนี้พี่เอกกำลังตัดไม้นะ เพื่อเตรียมไว้ค้ำเนาะ
อ่า อ่า
จังหวะเราดีดเข้าไปเราต้องเอาไม้ค้ำไว้ก่อนนะก่อนที่จะมาล็อกตรงนี้ได้
อ่า ได้เออ
เรามีเรื่องวงเวียนอยู่ เพราะว่าถ้าเราตอกลงไปเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่เข้า เพราะมันมันมันค่อนข้างแข็ง
ได้
แต่ถ้ามีแม่แรงเนี่ยเราบีบบีบเข้าไปเลย
เอาไม้เออ
บีบเข้าไปแล้วเอาตัวนั้นล็อกไว้เนาะ
ครับ
แล้วเราก็ไปเชื่อม
ไอ้ตีตีตีรถได้เลยได้เลย
ลองตีดูก่อนไหม
ตีเลยได้เลยได้อยู่
อ่ะลองดูก่อนลองดูเผื่อได้นะ
แต่มันเต็มยาวเกินไหมน่ะมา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 
อุ้ยได้ได้ได้
ได้ดิเด็กไม้ไม้ยาวยาวเกินตัดเอาหน่อย
ได้ไหมบอก
ตัดอีก
นิดเดียวนิดเดียวประมาณ
ตัดเส้นหนึ่ง
ครับผมครับผม
เซนหนึ่งอ่ะ อ่ะฝั่งนั้นก็ได้
เยโค
มีลุ้นครับ มีลุ้นว่าอาจจะไม่ต้องใช้แม่แรงก็ได้เมื่อกี้ลองตอกแล้ว
ดูเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง
มันขยับอยู่
ใช่
มันขยับอยู่
ครับผม
พอมันขยับไปสักประมาณสองเซนหนึ่งหรือสองเซนเนี่ยเราก็
ล็อก
อ่ะลุ้นนะลุ้น ว่าจะติดได้หรือเปล่านะครับเป็นอะไรคอนปอนอยู่ไหน
อ๋อก่อน
น้องปอนยังไม่มาเนาะลืม
เดี๋ยวปอนไปทำมันอยู่
หืม
คนละปอนกันเนาะ
เอาข้างในข้างในข้างในนอนจะได้ตรงนี้ได้ใส่ประตูเลยปิดประตูดูเราดู
นี่บ่
ลุกลุกกันเนาะเอาข้างนอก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 เลย
เหมือนเหมือนเหมือนจะสั้นแล้วทีนี้
เอาข้างนอกนี่แหละ
นี่ตอกลงเลย
เออเอาเอาไม่น่าเลยไม่น่าพูดเลยผมเออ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 
อืม
เออโอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีก
ได้ไหม
พับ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 โอ้ยเก่งจริงเลยเอกกี้เลย
นิดนึงได้ไหม โอ้โห
เห็นไหมผมคิดอะดีไหม
โอ้เกือบสนิทลองลองลองปิดเข้ามาดู
ได้ชัวร์คนเนี้ยยังไงก็ได้อะให้ติทำไม่ได้อะ
อุ๊ยหนีบอะไรเอา
ติดไม้
อ๋อ มันติดไม้ตรงนั้น
ติดไม้
ได้ละ
เดี๋ยวเราเราตอก
ล็อกล็อกล็อกเหล็ก
ล็อกเลย
เข้า
เลยเหล็กล็อกเลย
ล็อกเลยนะ
แต่มันได้อยู่แหละ
เพราะแนบแล้วตอนนี้มันโป่ง
อ่ามันได้ชัวร์คนเนี้ยยังไงก็ได้ละ
ตอนนี้มันก็เลื่อนมันประมาณเซนกว่าแล้ว
ใช่มันล็อกแล้วก็ปิดได้เลยคนเนี้ย
เดี๋ยวเราพับตัวนั้นล็อกใหม่ก็ได้
บูตีเลยเหรอขอขอตีเลย
เชื่อม อยู่ไหม เดี๋ยวถ้าเชื่อมก็
ขอพับเลย เออจบแล้วนะจะได้แล้วนะเอาไม้ออกเลยนะ
อืม ลองเอาออกดูเนาะ
เอาเลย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 
โอเค
น่ะได้เลยอ่ะปิดเลยนี่ชัวร์
ลุ้นลุ้นครับ FC
ไม่เข้าให้ติ
วินาทีสำคัญครับ
เตะใคร
หลังจากแก้ไขไปแล้ว
ติ ติอีกกี้เลย
เฮ้
นั่นไง
เฮ้ย
เออ
ย
เป๊ะ
โอ้โห
โอ้โห
เลย
อย่าให้พูดเลย
สุดยอดเลยพี่
ห่างเลยทีนี้
เฮ้ย
มันจะไปเกิน
ไม่ได้
ได้ได้
นิดนึงแต่ว่าได้อยู่
ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก
รวมไว้เผื่อหน้าฝนไม้มันพอง
แล้วเราให้ให้ดีนะเชื่อม
นี่
ล่าสุด
เหล็กข้างในอ่ะปิดปิดไว้ข้างในอ่ะ
ภารกิจสำเร็จนะ FC
ปิดปิดขอบด้านในนี่นะ
เออทำวงกบไว้อ่ะทำขอบ
อ่า
เหล็กเหล็กเล็ก
วงกบอ่ะ
โอเค
เราอะเหล็กเล็กปิดวงกบ
จบ
โอเคครับผมสุดยอด
ด้านในจบเลย
ถือว่าผ่านแล้ว
นะรอครับสวัสดีครับ
นะ
อ่ะ โอเค
ล่าสุดนะฮะ
กินเลยนะกินยาวนะประมาณ
ร้านใหม่
ของพี่เอก
นี้
ของ
ก็ครบแล้ว
นะท่านครับผม
พี่เอกเนาะ ประตูด้านข้างติดตั้งสำเร็จแล้วครับผม
นะครับ โอ้ลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว
ก็เมื่อกี้มีอุปสรรคนิดนึงแต่สามารถแก้ไขได้เนาะ
ครับ
ปิดใหม่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ครับ นี่ลงตัวเลย